ข้ารอเองอยู่นานแล้วเข้ามาสิ
คุณพ่อรอใครเจ้าคะ
ลูกมีเรื่องอะไร
ลูกอยากให้คุณพ่อช่วยให้ลูกสมหวังกับในดิน
ทำไมพ่อต้องช่วยลูกเข้าคู่ไอ้คนชั้นต่ำด้วย
เพราะว่าลูกรักเขา ลูกรักเขา คุณพ่อก็ต้องรักด้วย
พ่อเบื่อที่จะฟังเรื่องของมันแล้ว ลูกออกไปเถอะ
คดีความของคุณพ่อ นับแต่อดีตจนถึงวันนี้ก็ถือว่ามากอยู่
ไม่มีใครทำอะไรพ่อได้หรอก
มนทินติดตัวลางไม่ออก หากวันใดอีสโนคาสติคิดเอาเรื่อง ผัวมันก็คงยอมหักไม่ยอมงอ
คนชั้นต่ำอย่างมันหรือจะสู้พ่อได้
ไม่มีใครสู้คุณพ่อได้เจ้าค่ะ แต่คุณพ่อจะไม่เหลือใคร ความสุขของคุณพ่อทั้งหมดจะพังไปกับพวกมัน แต่ถ้าคุณพ่อช่วยลูก ลูกจะอยู่ข้างคุณพ่อเจ้าค่ะ